สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นะคะ วันนี้นะคะ พอดีเดินเข้ามาที่สวน ข้างๆตึกสำนักงานอธิการบดี พอดีมาเห็นลูกนี้กันค่ะ ท่านทราบไหมคะว่านี่คืออะไร ต้นนี้นะคะก็คือต้นสาละนั่นเองนะคะ ในพุทธประวัตินะคะ มีการได้กล่าวถึงต้นสาละด้วยนะคะ ท่านทราบไหมว่าต้นสาละนี้มีความสำคัญอย่างไรในพุทธประวัติคะ พระพุทธเจ้านะคะ พระองค์ท่านได้ตรัสรู้นะคะ พระองค์ท่านได้ประสูตินะคะ ณต้นสาละนะคะ ในลักษณะของต้นสาละนะคะ จะมีลักษณะสูงโปร่ง แต่ก็จะมีลูกนะคะ ลูกนี้ก็คือลูกสาละค่ะ ใหญ่โตเลยทีเดียวนะคะ แข็ง เป็นเปลือกไม้เนื้อแข็งเลยนะคะ